ข่าวด่วนล่าสุด metaverse โฟเล่ของ Shiba Inu หลังสูงในขณะที่ชิบะแดฟประกาศ Shiba Land นักพัฒนา Shiba Inu ประกาศแผนที่จะจัดการประมูลที่ดินใน metaverse ของชิบะ ราคาโทเค็นลูกพี่ลูกน้องของ Shiba Leash ซึ่งจะใช้ในการประมูลนั้นพุ่งสูงขึ้น ชิบะยังได้โพสต์กำไรเล็กน้อย เนื่องจากได้เรียกคืนจุดสูงสุดในการถือครอง Ethereum วันเกิดอะไรขึ้นวันนี้ผมไฮยีน่าจะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเหล่านักลงทุนวัยรุ่นคริปโตทุกคนนะครับ สบายดีพี่น้องที่รับฟังอยู่ทางฝั่งสปป.ลาว Shiba Inu ได้ปรากฏตัวอย่างเป็นทางการในพื้นที่ metaverse นักพัฒนา Shiba Inu ได้เผยว่าหลายเหตุการณ์รอบ metaverse ของคริปโตกำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ อันดับแรกของการขาย Shiba Land ซึ่งเป็นอสังหาริมทรัพย์เสมือนจริงในชิบะเบิร์สเป็นชื่อรหัสปัจจุบันของ metaverse ของ Shiba Inu การอัปเดตได้รับในวันนี้ในโพสต์บล็อกของนักพัฒนา เรายินดีที่จะประกาศและแนะนำ Shiba Land อย่างภาคภูมิใจ ดินแดนเหล่านี้พบใน metaverse ของเราจะพร้อมสำหรับการซื้อประมูลในเร็วๆนี้ และมันจะเป็นก้าวแรกของเราในการอนุญาตให้ชุมชนกระโดดเข้าสู่ metaverse ก่อนการเปิดตัวอย่างเต็มรูปแบบ วิธีการเข้าร่วมการขายที่ดินชุมชนชิบะจะสามารถเข้าร่วมในการขายที่ดินของชิบะได้ด้วยการเป็นเจ้าของโทเค็น Dog Killer Leash Leash เป็นเหรียญที่ 2 ในระบบนิเวศของ Shiba Inu การประมูลยังจะแนะนำระบบคิวเพื่อป้องกันไม่ให้บอทซื้อขายทำการจี้กระบวนการระบบคิวจะทำให้แน่ใจว่าผู้ถือ Leash จะได้รับสิทธิพิเศษและการเข้าถึงแบบเอกสิทธิ์เฉพาะบุคคล การซื้อขายครั้งต่อไปจะเปิดให้ประชาชนทั่วไปเจ้าของที่ดินจะได้รับสิทธิพิเศษเมื่อ metaverse เปิดตัวตามการอัปเดต การอัปเดตระบุว่าจะมีการประกาศชื่ออย่างเป็นทางการของ metaverse ในเดือนนี้ ทีมออกแบบ metaverse จะได้รับการประกาศในภายหลัง นักพัฒนากล่าวว่าพวกเขากำลังดำเนินการเพื่อเพิ่มพลังให้กับระบบนิเวศของ Shiba Inu ในปี 2022 เพื่อให้บรรลุสิ่งนี้การอัปเดตเสริมว่าพันธมิตรหลากหลายรายอยู่ในขั้นตอนที่จะประกาศตลอดทั้งปี พันธมิตรเหล่านี้จะมีบทบาทสำคัญใน metaverse ของ Shiba Inu การอัปเดต metaverse ได้รับการตอบสนองด้วยความเชื่อมั่นของตลาดในเชิงบวก ในขณะที่เขียนราคาของชิบะเพิ่มขึ้นประมาณ 4.7% ในแต่ละวัน โดยการซื้อขายที่ 33 มีศูนย์นำหน้าถึง 4 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ ราคา LEASH กำลังแสดงการแข็งค่าที่น่าประทับใจยิ่งขึ้น LEASH เพิ่มขึ้นประมาณ 52.4% การซื้อขายที่ 1,834 ดอลลาร์ ชิบะได้รับการโพสต์กำไรเล็กน้อยในการสร้างการประกาศ เหรียญมีมชั้นนำได้รับความสนใจจากนักลงทุนระดับวาฬ ข้อมูลจากเวลศาสตร์ซึ่งเป็นเครื่องมือตรวจสอบที่ติดตามกระเป๋าเงิน 1,000 อันดับแรกบนบล็อกเชนหลายๆตัวแสดงให้เห็นว่าชิบะนั้นถือครองมูลค่าดอลลาร์ที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาวาฬอีเธเรียม ปัจจุบันชิบะมีอำนาจเหนือกว่า 16% ในบรรดากระเป๋าเงิน ซึ่งรวมเหรียญมีมมูลค่า 1.7 พันล้านดอลลาร์ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นความรู้ให้กับนักลงทุนที่มาชมคลิปวิดีโอนี้ต่อ และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ